สวัสดีครับ วันนี้ผมพาท่านมาดูติดตามผลงานการเพาะกว่างถังที่ 30 นะครับ ซึ่งผมเองนั้น ได้เปลี่ยนไปเมื่อวันเปลี่ยนอาหารไปวันที่ 17 เดือนที่ 2 ก็คือ 17 กุมภานะครับ วันนี้นับแล้ว 17 กุมภาถึง 28 กุมภาก็ทั้งหมด ร่วมทั้งหมดก็คือ 11 วันนะครับ 11 วันแล้วก็มาอีก 15 วันก็เป็น 26 วันนะครับ
วันนี้วันที่ 15 มีนานะครับ
ครับ 26 วันนะครับ ตอนนี้มันโตนะครับ โตแบบไม่น่าเชื่อนะครับ และอาหารมันกินแทบหมดเลยนะครับ ผมก็เกรงว่า ส่วนของมันจะมีการหมักของแก๊สยูเรีย เลยมีผลกระทบต่อมันก็เลยว่าจัดการเปลี่ยนอาหารให้มันนะครับ
เดี๋ยวก่อนเทอาจารย์ขอดูว่าสาธิตหน่อยครับว่าอะไรที่มัน อยู่ด้านหน้าของมันนะครับตอนนี้
นี่ครับขี้มันครับ
ขี้มัน
ขี้หรือมูลของมันนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเห็นมูลมันเยอะแบบนี้เราเปลี่ยนได้เลยนะครับ แต่งวดนี้ผมจะใส่อาหารที่ค่อนข้างจะละเอียดกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ มีมูลมันขึ้นมาเต็ม เดี๋ยวเราถ่ายตรงนี้เลย ครับ เห็นไหมครับว่ามูลมันเยอะมากครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมมูลมัน ขี้มันนะครับ เห็นไหมครับ
ครับ
เห็นไหมครับ มันโตแล้วนะครับ
โอ้โห
โตแล้วนะครับ จากตัวเล็กๆที่ท่านเห็นข้างก่อน นี่เข้าสู่ระยะ L3 ตอนต้นนะครับ ตอนกลางแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกครั้ง เราจะมาถ่ายชั่งน้ำหนักกันนะครับ และแยกเพศเลย ตอนนี้ก็แยกได้นะครับ แต่ว่าผมไม่อยากจะเสียเวลากับมันเท่าไหร่นะครับ ไว้ข้างหน้าก็แล้วกันนะครับ นี่ครับ นะครับ ผมแอบเปลี่ยนไปเมื่อวานหนึ่งถังนะครับ เพราะว่า คุยดูแล้วทนไม่ไหวครับเลยเปลี่ยนไป วันนี้ก็เหลืออีก3ถัง ก็เปลี่ยนให้ท่านดูนะครับ ถังนี้เราจะเลี้ยงทั้งหมดนะครับ เพื่อเปรียบเทียบดู ตอนนี้ยังไม่ได้แยกเพศนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้
ครั้งก่อนเราใส่ไป10หรือ12ตัวนะครับอาจารย์
ประมาณนะครับ มี2 4 6 8 10 12 ถังนี้12 ตัว
ครับ
ตัวโตหน่อยครับ12 ตัว เดี๋ยวมาดูถังที่ใส่20เลย15กับ20นะครับ แต่ถัง8ตัวนั้นผมเทไปเมื่อวานแล้วครับ
ตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนแค่อาหารอย่างเดียวนะครับเราต้อง แยกอีกไหมครับอาจารย์
ได้ครับ เดี๋ยวแยกเพศและชั่งน้ำหนักให้ดูเลยก็ได้นะครับ ว่าน้ำหนักเพียงพอไหม ผมเอาตาชั่งแป๊บ ผมจับผมก็จะรู้นะครับ ว่าตัวไหนตัวผู้ตัวนี้ตัวผู้ครับ อันนี้ตัวผู้ครับเห็นไหม เห็นไหมตัวผู้ ตัวผู้แต่มันเห็นไม่ชัดนะครับ
ครับ
ตัวผู้นะครับเดี๋ยวผม 20เห็นไหมครับตอนนี้ชั่งแล้วก็คือน้ำหนักแค่19 20นะครับผมบอกก่อนว่าเราเลี้ยงรวมไปก่อนครับ เดี๋ยวเรา ค่อยมาแยกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกเดือนต่อไปนะครับประมาณ1 เดือนก็เรียบร้อยแล้วครับ นะครับ
ก็สรุปว่าทั้งหมดนี้ก็ใส่ถังเดียวกัน แล้วก็ยังไม่แยกนะครับ เปลี่ยนแค่ดินอาหารเท่านั้นนะครับ
นี่อาหารใหม่นะครับจะนิ่มขึ้นกว่าเดิมนะครับและละเอียดกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ
นี่คืออาหารใหม่นะครับ
2 6 8 10เลี้ยงได้12ตัวเหมือนกันครับ10 ถึง 12ตัวปล่อยลงไปได้เลยครับช่วงนี้ ตั้งแต่8ถึง 12ตัวปล่อยได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะแยกถังตัวถังละ20นะครับ นี่คือถังต่อไปนะครับ นะครับมีเศษมูลเต็มเลยนะครับถังนี้น่าจะกี่ตัวเดี๋ยวลองนับดูมันมี15กับ20ตัวนะครับ1 2 3ตัวไวมากครับ5 6 7ยังทำน้ำหนักได้นะครับตัวขาว อยู่เลย7 8 9 10ตัวไวมาก11 2 13 14 15ถังนี้คือถังที่บรรจุไว้15ตัวนะครับเลี้ยงไว้15ตัวนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องแยกแล้วนะครับ ให้เหลือถังละ12ตัวก็แล้วกัน นะครับ2 4 6 8 8 10 2 12ตัว ถังนี้เอาไปรวมตัวอื่น รวมกับถังอื่น ครับ เดี๋ยวเราจะเทถังต่อไปแล้วนะครับ นี่คือถังที่มี20ตัวนะครับ ครับ เริ่มโตแล้วนะครับ โตแล้วนะครับ ครับโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ถังที่มี20คือถังที่เราใส่ตัวหนอนตัวเล็กที่สุดในวันนั้นนะครับ
ครับ นะครับ แล้วครั้งหน้าเรามาลุ้นน้ำหนักกันครับตั้งแต่23 กรัมดูสิ ว่าจะขึ้นไหมครับ นะครับ ตัวก็ยังเล็กอยู่ โตขึ้นมากครับไม่ถือว่าเล็กนะครับโตขึ้นมาก ถ้าแยกถังเดี๋ยวก็รู้เรื่อง
ตัวที่เล็กที่สุดของเราก็คือน่าจะตัวนี้ ตึ๊บ มาแล้ว 6.3 กรัมนะครับ
เริ่มโต
เดี๋ยวเราจะ มาดูต่อไปใน
แยกเลี้ยง
คลิปหน้านะครับว่า 6.3 กรัมจะโตเป็นกี่กรัมนะครับ
ตัวนี้เราใส่ไปแล้ว2 ตัวนะครับก็แยก 4 6 8 10นะครับ10 ตัวตัวนี้อยู่2 4 6 8 10 10 12ได้ครับจะไม่ใส่ถัง แยกรุ่นไปเลยนะครับ2 4 6 8 10 12ครับ โอเค คลิปนี้เราก็ได้แยกถังไว้ก่อนนะครับน้ำหนักเดี๋ยวครั้งหน้าอีกประมาณ1 เดือนรู้เรื่องครับว่าน้ำหนักจะถึงไม่ถึงจะได้ปล่อยหรือไม่ปล่อยนะครับ ถ้าน้ำหนักไม่ถึงก็จะ ปล่อยสู่ธรรมชาติไปนะครับ เมื่อเราเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมครับ เขียนป้ายติดครับ ป้ายเก่าเอาออกเลยนะครับ วันนี้วันที่15นะครับ
15 มีนาครับ
30นะครับ วันที่15 03/64นะครับตัวนี้ผมยังไม่ได้ชั่งน้ำหนักแยกเพศนะครับกากบาทไว้ มันเคยมี4 ถังแยกเป็น5 ถังแล้วนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับแล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้าครับเป็นคลิปที่เราแยกเพศและชั่งน้ำหนักครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ในท่านั่งครับ จาก4เป็น5 เรียบร้อย